เนี่ย ทำใจก่อน <laughs> นี่ครับผม น้องนัทบอกว่าทำใจก่อน เอาทำใจนี่คือปลาเต็มแหใช่ไหม
ไปมุด ไปมุดใต้นู้นมาแล้ว
บีมเฮ้ยตรงไม้ไผ่เองแล้วบีมก็ไม้ไผ่
อ่า เอามาดูนะครับผมชานี้นะครับ เสาห้าสิงหาเอออะไรนะอะไรสิงหานะ
ฮะ
สิงหา <laughs> จะล้างบางไหมนะครับผมรอลุ้นกันนะครับน้องนัทนะครับผม นี่ครับ ฮึบเอามาดูพี่น้อง เออหนึ่งหางมาแล้วเออ เออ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  สองหางมาแล้วเอา สองหางสวยๆนี่ครับกับทีมงานนะครับผมน้องนัทของเรานะครับ เอ้ย
หน้าห้องน้ำ